สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพฤษภลัคนาพฤษภคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ เราไปเช็คดูกันนะคะว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าคลิปนี้ตรงกับคุณ นั่นหมายความว่าเดือนนี้ต้องเป็นคำทำนายของคุณอย่างแน่นอนค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายกันนะคะ แม่หมอขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวพฤษภถ้าคุณถามว่าน้ำหอมที่ถูกโฉลกกับคุณ เสริมสร้างเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดความโชคดีนะคะ ดึงดูดพลังงานรักแท้แม่หมอขอนำเสนอนะคะ กลิ่น The Magic ค่ะ ของแม่หมอเองนะคะ น้ำหอม TIPKESORN ค่ะนะคะ น้ำหอมที่มีคุณภาพ ความหอมระดับพรีเมียม และเป็นราคาที่คุณจับต้องได้ แม่หมอแปะรายละเอียดไว้ใต้ใต้คลิปแล้วนะคะ หอมนะคะ หอมมากหอมแบบมีมนต์ขลัง เหมือนมีพลังพิเศษนะคะ ที่ช่วยทำให้คุณเนี่ยมีเสน่ห์ได้อย่างลงตัวค่ะ ตอนนี้แม่หมอจัดโปรโมชั่นนะคะ ใครที่สั่งขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ แม่หมอแถมขนาด สิบมิลลิลิตร มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีนะคะสำหรับใครที่สั่งขวด ห้าสิบมิลลิลิตร ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแถมฟรีค่ะ แต่ถ้าใครที่บอกว่าแม่หมออยากได้ราคาเบาๆนะคะ แม่หมอก็จะมีขนาด สิบมิลลิลิตร เนี่ยนะคะ เพียงราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และใครที่สั่ง สาม ขวดขึ้นไปนะคะ จะส่งให้ฟรีค่ะ ในขนาด สิบมิลลิลิตร นะคะ ใครที่สนใจสามารถแอดไลน์ไปที่ฟินนะคะ F I N ห้าหกเก้าหก หรือคุณดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะ แม่หมอแปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าจะทำให้คุณนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ถูกโฉลกกับเพื่อนๆชาวพฤษภนะคะ บอกแอดมินของแม่หมอได้เลยนะคะว่ากลิ่น The Magic ค่ะ อ่ะ ไปดูกันนะคะ ขอดูพลังงานของคุณ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ตอนนี้สถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง เช็คพลังงานของคุณเลยค่ะ ได้ไพ่เด็กนะคะ เด็กไม้เท้า The Empress สามดาบ แปดเหรียญ แล้วก็ไพ่ Four of Swords ค่ะ พลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ มีความรู้สึกว่ากับความรักในตอนนี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะ ประมาณนั้นไหม คุณอาจจะคบอยู่กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลม มิถุนตุลกุมธาตุดินพฤษภกันมังกรก็เป็นไปได้นะคะ คือจริงๆอ่ะตัวของคุณอ่ะ คุณอ่ะเป็นคนที่เพียบพร้อม เป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเอง คุณรู้ตัวว่าคุณเป็นคนที่คิดดี หวังดี ปรารถนาดีนะ ซื่อสัตย์ คือรักใครก็รักจริง แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าถ้าใครได้คุณเนี่ยไปเป็นแฟนเนี่ย เขาคนนั้นจะต้องเป็นคนที่โชคดีมากๆ เพราะคุณเนี่ยรู้คุณสมบัติเกี่ยวกับตัวของคุณนั้นได้เป็นอย่างดี แต่แม่หมอกำลังรู้สึกว่าคนที่คุณคบหาอยู่อาจจะไม่ได้รู้สึกเห็นคุณค่าในตัวของคุณขนาดนั้น คุณอาจจะรู้สึกแบบนี้ก็ได้ เป็นไปได้ไหมว่าคุณอาจจะคบอยู่กับคนที่อาจจะอายุนะคะอายุค่อนข้างที่จะแตกต่างกับคุณก็เป็นไปได้นะหรืออาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงอาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่งไม่ค่อยหวานเป็นคนที่ดูนิ่งเฉยเป็นคนที่ดูไม่ได้มีความสดใสอะไรในชีวิตเลยเหมือนกับคุณเป็นเพชรอะนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายแม่หมอเปรียบเสมือนว่าคุณเป็นเพชรก็แล้วกันนะแล้วคนคนนี้ นะคะไม่ได้เห็นคุณค่าในเพชรเม็ดนี้เลย คุณรู้สึกแบบนี้เนาะประมาณนี้หรือเปล่าถ้าใช่นะคะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปของคุณแต่ถ้าคุณไม่ได้รู้สึกแบบนี้รักของคุณดีงามกำลังสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณก็ได้ เพราะแม่หมอเห็นในเรื่องของคำว่า สามดาบขึ้นมานะคะหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกเหมือน เอ่อไม่มีความสุข กับความรักในครั้งนี้เขาอาจจะทำให้คุณทุกข์ใจอาจจะทำให้คุณผิดหวังอาจทำให้คุณรู้สึกเหมือนไม่ได้ดั่งใจโอ้โหคุณแบบ คุณมาแบบเขาเรียกว่ายังไงอะจะบอกว่า เอ่ออาจจะมีใครหลายคนเนี่ยมารักคุณมาสนใจคุณมาชอบคุณแต่คุณมอบความรักเนี้ยให้กับเขาสนใจเขา แล้วก็เปิดใจที่จะรักเขาอย่างเงี้ยค่ะแต่ทำไมเขาดูไม่สนใจคุณเลยนะคุณอาจจะรู้สึกว่าคนนั้นอ่ะ อ่าเหมือนกับ ไม่มีการ action อะไร นะเขาอาจจะไปโฟกัสอยู่กับหน้าที่การงานการหาเงินแล้วดูดูเหมือนกับว่ามีเหมือนกับเขาเป็น มีภาวะซึมเศร้าหรือเปล่าหรือเป็นคนที่เคร่งเครียดอยู่กับตัวเองจนไม่ได้สนใจความรู้สึกของคุณเลยประมาณนี้ไหมจนทำให้คุณรู้สึกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีจะหยุดดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่เมตตาแล้วก็สงสารแล้วก็อาจจะรู้สถานการณ์ในชีวิตของเขาว่าเขาอะอาจจะมีปัญหาในชีวิตแล้วคุณก็อยากเป็นกำลังใจอยากอยู่เคียงข้างเขาอยากคอย support เขาแต่ เขาเหมือนกับ เขาเหมือนกับดูนิ่งดูไม่อยากไปต่อหรือเปล่าดูเหมือนกับ ไม่ได้ให้คุณค่ากับความรู้สึกของคุณน่ะคือสิ่งดีๆที่คุณมีให้เขาเนี่ยอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ก็อืมก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ เหมือนกับว่า เอ๊ะทำไมคนอื่นเขาเขามองว่าเขามองว่าคุณเนี่ยเลิศมีแต่คนอยากได้คุณแล้วทำไมคนคนนี้ได้คุณแล้วทำไมทำไมเขารู้สึกว่าเขาไม่ดูแลเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะโอเคค่ะคุณรู้สึกแบบนี้ไหม ถ้าเช่นนั้นแม่หมอจะไปเช็คความรู้สึกของเขากันดีกว่านะคะ อ่ะเราไปดูความรู้สึกของเขาว่าเขาเป็นยังไงบ้างเขารู้สึกยังไงกับคุณเขาเจอปัญหาอะไร เขาคิดยังไงกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เจาะดูเขากันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยดูแนวโน้มในเดือนกรกฎาคมเนาะ Four of Cups Four มีแต่ไพ่เลขสี่ขึ้นมาเนาะ Four of Cups เขานะคะ Four of Pentacles สี่อีกแล้วอะ คุณก็ได้สี่นะเนี่ยสี่อยากจบอยากไปต่อหรือพอแค่นี้ หรืออาจจะหมายถึงคนรักที่เหมือนกับไม่มีการ action ไม่มีการพัฒนาอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับจับเจ่าอยู่กับตัวเอง ไม่มีชีวิตชีวา คุณอาจจะรู้สึกเช่นนั้นได้เนี่ย Four of Cups Four of Pentacles ความรู้สึกของเขานะ Seven of Cups Page of Pentacles แล้วก็จะเป็นไพ่ King of Pentacles นะคะ ถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของเขาเป็นยังไง ความคิดและความรู้สึกเขาเป็นยังไง อ่ะ อาจจะเดี๋ยวค่อยถามเจาะว่าความรู้สึกในความรักเป็นยังไงก็แล้วกันเนาะ เอาอันเนี้ยเป็นตัวเขาก่อนเลย แม่หมอมองว่าเขาอะเป็นคนที่แบบตอนนี้โฟกัสในเรื่องของการเงินมากๆเลย แต่ในเรื่องของความรักนะ อ่ะถ้าพูดถึงถ้าถ้าเป็นไพ่ใบนี้นะ Page of เอ่อ Four of Cups เนี่ย แม่หมอมองว่าเขาไม่ได้สนใจใครเลยนะ จริง แม้กระทั่งตัวของคุณเองเนี่ย ถามว่าเขาสนใจไหม ถ้าจากไพ่ใบนี้เขาอาจจะเขาอาจจะเป็นคนที่เงียบ อาจจะเป็นคนที่พูดน้อย อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้แบบแสดงความรู้สึกอะไรออกมา แต่สิ่งหนึ่งที่แม่หมอเห็นก็คือ การที่เขามีคุณอยู่ในชีวิตน่ะ เอ่อ เขาก็รู้สึกนะว่ามันดี แล้วก็ไม่ได้ต้องการใครอีกแล้ว เพียงแต่ว่าเขาอาจจะดูแลคุณน่ะ หรือแคร์คุณน่ะ อาจจะไม่ได้แบบว่า เออ มันเหมือนกับยังไงอะ ก็ ก็ ก็รู้แล้วว่ามีคุณอยู่ในชีวิต แต่ไม่รู้วิธีรดน้ำพรวนดินให้ความรักเติบโต ให้ความรักมันดูสดใส ประมาณนี้ไหม เพราะว่าเขาอะไปโฟกัสอยู่ที่เงิน Four of Pentacles จะหาเงินได้เท่าไหร่ เดือนนี้มีเงินเก็บเท่าไหร่ ธุรกิจอันนี้มีกำไรเท่าไหร่ มี เอ่อ เงินเหลือเก็บ มีแบบ เออ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของการเงินเนี่ย อยากจะมีเงินเก็บเยอะๆ โฟกัสไปที่การเงิน แล้วก็มีความคิดความฝันอะไรมากมาย เกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับการลงทุน ซึ่งไม่ได้มอง ไม่ได้มองหรือสนใจอะไรใครเลย แต่แค่รู้ว่ามีคุณเป็นแฟนแน่นอน รู้แน่นอน แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะมีใครด้วย อ่ะ อันนี้คุณก็ต้องไปพิจารณาดูนะคะ ไปพิจารณาดู ใช้วิจารณญาณในการรับฟังของคุณด้วย เพราะว่าเขาไม่ได้สนใจใครเลย ก็รู้แหละว่ามีคุณ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ย ถ้าคุณต้องการให้เขา action หรือต้องการอะไรจากเขา เอ่อ ต้องการความเอาใจใส่ การดูแล การเอาใส่ เอ่อ การเอาใจใส่อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งคุณเองอาจจะต้องเปิดใจคุยกับเขาแบบตรงไปตรงมาก็ได้ เพราะว่าในหัวของเขาในตอนนี้ โอ้โห มันมีแต่ความคิดความฝัน แล้วมันเป็นความฝันแบบอันยิ่งใหญ่ คิดการใหญ่อะไรด้วยนะคะ จาก เอ่อ การลงทุนกับเงินทองที่เขามีอยู่ จะต้อง จะต้องเติบโต จะต้องได้เงินมากกว่านี้หลายเท่า จะต้องทำยังไง ลงทุนยังไงให้คุ้มค่า เขาโฟกัสไปถึงตัวเขาเองเนี่ย เป็นเศรษฐีระดับมหาเศรษฐี มีเงินแบบระดับหลักล้าน หลายล้าน ร้อยล้าน พันล้านอะไรก็ว่ากันไปเนาะ คิงเหรียญเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาไปโฟกัสกับเรื่องเงินมากเลยอะ โอเคค่ะ แต่ถามว่าเขาก็พอใจนะ เพราะว่าคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตของเขาแล้วมีความแตกต่างกับคนอื่นๆก็ได้ เช่นคุณอดทนเก่ง นะ แล้วคุณก็ไม่ค่อยพูดด้วย แล้วคุณก็เหมือนกับ ใจเย็นน่ะ แต่จริงๆเนี่ยการที่เขาเป็นแบบนี้เขาไม่รู้หรอกนะคะว่าคุณน่ะกำลังทุกข์ใจ แล้วคุณกำลังรู้สึกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นด้วยซ้ำไป อาจจะไม่รู้ในใจของคุณเลยนะคะว่าคุณกำลังคิดอะไร นะคะ กับเขาอยู่ในตอนนี้ เขาอาจจะไม่รู้ชะตากรรมของเขาก็ได้นะว่าคุณอาจจะไม่ไปต่อกับเขา แต่แม่หมอมองว่า เขาอาจจะแบบ เป็นสิ่งที่เขาไม่คาดคิด เป็นเรื่องที่เขาไม่คาดคิดว่า เฮ้ย เขาต้องละเอียดอ่อนนะ เขาต้องเอาใจคุณนะ จู่ๆบางทีเนี่ย เขาก็ไม่คาดคิดว่าคุณกำลังคิดที่จะไป เอ่อ จะจบความสัมพันธ์กับเขาแบบนี้ มันไม่ได้อยู่ในความคิดของเขาเลย ทีนี้แม่หมอมา ขอดูมุมมองเขาหน่อยนะ มุมมองความรักระหว่างคุณกับเขาว่าอะ เขามองยังไงคะ เขามองยังไง เขามองยังไงเอ่ย Queen of Pentacles เขามองว่าความรักอ่ะ มันก็ดีกับคุณอ่ะมันดีอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่มีเงินน่ะ ชีวิตมันจะดีได้ยังไงอ่ะถ้าสมมุติว่าตัวของคุณเองนะคะ เป็นคนที่เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบมีทรัพย์ มีเอ่อธุรกิจหรือมีความมั่งคั่งร่ำรวย ฐานะดีกว่าเขา เพราะฉะนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่อยู่ไม่ได้หวังที่จะเข้ามาแบบยุ่งเกี่ยวกับการเงินการทองของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาก็อยากจะมี ฐานะการเงินที่เท่าเทียมกับคุณ สามารถที่จะ support คุณได้ และการที่เขามีเงินน่ะ มันก็ทำให้เขาแบบดูดีในสายตาของคุณด้วย ก็เลย อาจจะไปโฟกัสเรื่องการเงิน แล้วก็อาจจะลืมช่วงเวลาที่บางทีอาจจะต้องเอ่ออยู่ด้วยกัน หาช่วงเวลาดีๆอยู่ด้วยกันไปเที่ยวกันหรือพูดคุยอะไรกับคุณหวานกับคุณบ้าง แม่หมอมองว่าเขากำลังพยายามพิสูจน์ตัวเองให้คุณได้เห็นนะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็สามารถที่จะมีความมั่งคั่งร่ำรวยร่ำรวยได้ แล้วมีคุณนี่แหละเป็นไอดอลนะคะ เป็นแรงพลังเขา พลังกายพลังใจ เป็นแบบแรงผลักดันให้เขาอยากมั่งคั่งร่ำรวย ซึ่งคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าที่จริงแล้วเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับคุณมากๆ กับเหมือนกับเป็นไอดอลเลยอะนะคะ ประมาณนี้เลยนะ เนี่ยความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณมุมมองความรักนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยการที่เขาได้มาเจอกับคุณเนี่ยแม่หมอมองว่าเขาเริ่มจากศูนย์เลยนะ ชีวิตของเขาไม่มีอะไรเลยนะหนึ่งไม่มีเป้าหมายชีวิต ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง เหมือนกับชีวิตเลื่อนลอยอะเลื่อนลอย ไร้ซึ่งอนาคต แต่พอได้เจอคุณปุ๊บ ในชีวิตของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปมาก เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องคิดใหม่ มองมองใหม่ๆ คุณอาจจะต้องเป็นคนชวนเขาเองนะ เช่นเออไปเที่ยวกันไหม เอ้ย ที่นี่บรรยากาศดีนะ เออปล่อยวางเรื่องการทำงานลงสักนิดนึง หาเวลาอยู่ด้วยกันบ้างก็ดีนะคะ คุณเองอาจจะต้องลดอีโก้ลง หรืออาจจะอย่าไปคิดเองเออเองว่าเขาไม่ได้รักคุณ ว่าเขาไม่ได้เอาใจใส่คุณ เพราะว่าเขาอาจจะมองว่าชีวิตของคุณอ่ะ มันก็ดีอยู่แล้ว ตัวเขาเองต่างหากที่จะต้องพัฒนาแล้วก็เติบโตนะคะ คนเรามันมีความคิดที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นการปรับความเข้าใจกันเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยค่ะ หนึ่งดาบนะคะ จริงๆล่ะ ถ้าจะมองในเรื่องราวของความรัก แม่หมอมองว่าเขามั่นคงกับคุณมากๆเลยนะ หนึ่งดาบ คือเป็นความรู้สึกที่ต้องการสร้างหลักปักฐานกับคุณเลยแหละ มั่นคงกับคุณมากๆ แต่แค่รอให้เขาแบบรวยเท่าคุณก่อน หรือพิสูจน์อะไรบางอย่างนะคะ ให้คุณได้เห็น ให้คุณได้ไว้วางใจ เพราะฉะนั้นในความรู้สึกนะคะ แม่หมอมองว่าคุณอยู่ตรงนี้สวยๆของคุณเนี่ย คุณไม่ต้องคิดเยอะ คุณไม่ต้องคิดมาก เขาไม่ได้เปลี่ยนใจไปจากคุณหรือไปมองคนอื่น หรือไม่สนใจคุณ แต่เขากำลังโฟกัสกับความสำเร็จของตัวเองเท่านั้นเองนะคะ เขากำลังวางแผนอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เจ็ดดาบ ไม่ใช่ว่าเป็นแผนที่ไม่ซื่อสัตย์กับคุณหรืออะไรไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เจ็ดดาบเนี่ยมันเป็นการวางแผนในเรื่องของ เอ่อ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างเซอร์ไพรส์คุณ แม่หมอคิดว่าเป็นในเรื่องของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขาแน่นอนค่ะ ที่เขาจะเซอร์ไพรส์คุณได้รู้ว่าเขาทำมันได้ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณคืออะไรรู้ไหมคะ หนึ่ง คำชื่นชม สอง แบบ support เอ้ย ไม่ใช่ support หมายถึงว่า เอ่อ โอเค อาจจะเป็นในเรื่องของการ support ในเรื่องของความรู้สึก เช่นถ้าคุณรู้ว่าเขาประสบความสำเร็จ เขาอยากให้คุณแบบตื่นเต้น เออ ประมาณนี้นะ อยากให้คุณตื่นเต้น อยากให้คุณรู้สึก อุ๊ย ดีใจไปกับเขาด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นมากกว่ามีเซอร์ไพรส์ใหญ่นะ Temperance นะคะ คุณอาจจะคบอยู่กับชาวธนูก็ได้ แล้วคุณต้องรู้นะคะว่าชาวธนูเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโฟกัสที่การงาน โฟกัสที่ เอ่อ ความสำเร็จของตัวเอง บางทีอาจจะลืมช่วงเวลาที่สวีทหวาน ดูแลเอาใจใส่หรืออะไรไปบ้าง เพราะเขาก็เห็นว่าเออชีวิตของคุณมันดีเลิศอยู่แล้วอะค่ะ เขาต่างหากที่จะต้องเปลี่ยนแปลง เขา เขาต่างหากที่จะต้องหาความโชคดีให้กับตัวเอง เขาต่างหากที่จะต้อง เอ่อ สร้างฐานะหรืออะไรบางอย่างให้เท่าเทียมคุณอะ เขาก็เลย ไม่ได้แบบว่า เอ่อ เหมือนกับ คือ หาเวลามาสวีทมาหวานมาอะไรกับคุณอะ อาจ เขาอาจจะมองว่า มันอาจจะไม่ค่อยมีสาระสักเท่าไหร่ในช่วงจังหวะนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเนี่ยมีความรู้สึกคือคุณสำคัญกับชีวิตของเขามากเลยนะ จริง มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะคะ คุณ คุณ คุณอย่าคิดมากนะ ชาว คะ ชาวพฤษภ อย่าคิดมาก ได้โปรดอย่าคิดมาก เอ่อ คุณต้องมองเขาในทิศทางที่ดี เพราะมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นค่ะ อ่ะ เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดเลยนะคะ เพราะเมื่อคุณได้รู้รายละเอียดตรงนี้แล้ว แนวโน้มของคุณในเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรคะ ชาวพฤษภ Page of Cups แม่หมอว่าดีนะ เป็นแนวโน้มที่ดีนะคะ ไพ่ The Star ค่ะ ไพ่ The Sun ค่ะ อ่ะ มาสองใบเลยนะคะ ไพ่สามไม้เท้าแล้วก็ไพ่ The Magician คุณจะได้เห็น การเปลี่ยนแปลงราวกับปาฏิหาริย์ของคนที่คุณกำลังคบหาดูใจอยู่ว่าเขามีบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นก็คือความสำเร็จที่เกิดขึ้นในแบบที่คุณจะต้องแสดงความยินดี แล้วก็ตกตะลึงในสิ่งที่เขาทำเพื่อคุณเนี่ยมากมายขนาดไหน ช่วงเวลาที่เขาจะได้สวีทกับคุณ ช่วงเวลาที่เขาจะได้มาออดอ้อนคุณ ช่วงเวลาที่เขาจะได้มาแสดงความรู้สึกว่าเขารักคุณมากมายขนาดไหน แล้วคุณเนี่ยพิเศษกับเขามากมายขนาดไหน คุณมีความสำคัญกับเขามากเพียงใด คุณจะได้เห็นมันทั้งหมด จะมาปรากฏต่อหน้าคุณนะคะ จริงๆ มันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณไม่คาดคิดก็ได้ว่าเขากำลังซุ่มเงียบที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อคุณอยู่ค่ะ แม่หมอเชื่อนะคะว่าคนคนนี้เขารักคุณมากมายขนาดไหน ไพ่ The Sun ขึ้นมาเนี่ย คุณเตรียมตัวแสดงความยินดีกับเขาได้เลย แล้วเขาจะทำให้คุณได้รู้ว่าคุณเป็นคนที่พิเศษสุดในชีวิตของเขา ตอนนี้คุณอาจจะคิดผิดอยู่ก็ได้นะคะ คุณอาจจะกำลังน้อยใจ คุณอาจจะกำลังแบบคิดว่าคุณไม่สำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปล่าเลยค่ะ คุณคือที่สุดของเขาเลยนะคะ อ่ะขอเปิดความรู้สึกในใจของเขาอีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะ Five of Swords รู้สึกถึงชัยชนะนะในใจนะมันฮึกเหิมชนะทุกสิ่งอย่าง ในสิ่งที่เขาวางแผนเอาไว้นะคะเขาทำสำเร็จ แล้วเขาก็อยากให้คุณเนี่ย ร่วมแสดงความยินดีตื่นเต้นดีใจกับเขาชื่นชมเขาคุณทำให้เขาแบบมันเหมือนกับว่าเป็นแรงบันดาลใจผลักดันให้เขาเนี่ยได้มีจุดหมายได้มีเป้าหมายใหญ่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็ไพ่ King of Cups แม่หมอรู้สึกว่า ความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกที่เขาภาคภูมิใจเขาควรที่จะได้ให้อะไรที่ดีกับคุณ หลังจากนี้ เมื่อเขาสำเร็จแล้วนะคะแม่หมอรู้สึกถึง การ การที่เขาอยากจะให้เกียรติคุณแสดงออกนะคะแสดงออกถึงการให้เกียรติถึงความรักความอ่อนโยนเอาใจใส่ ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปเลยถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวของเขาเพราะฉะนั้นชาวพฤษภคะอย่าคิดมาก คุณต้องปรับเปลี่ยน mindset หรือมุมมองที่ดีนะคะที่มีให้กับเขาเป็นกำลังใจให้เขาคอยผลักดันเขาคอยดูว่าเขาจะเซอร์ไพรส์คุณจริงๆไหม มันมีลุ้นอยู่นะคะในเดือนกรกฎาคมค่ะเอาเป็นว่าใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะรายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้วใครที่อยากจะเสริมเสน่ห์นะคะความลึกลับความหอมที่ลึกลับแล้วก็น่าค้นหาเวลาที่ได้เจอกันเนี่ย ทำให้เขาต้องมนต์สะกดคุณนะคะอย่าลืมนะคะ The Magic ค่ะสามารถทักทายไปที่แอดมินของแม่หมอได้เลยนะฟิน เอฟ ไอ เอ็น นะคะห้าหกเก้าหกนะคะแอดไลน์ไปได้เลยค่ะหรือรายละเอียดนะคะ ลิงก์ไลน์นะคะอยู่ใต้คลิปของแม่หมอค่ะอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ